สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่สงครามเวียดนามแบบเข้าใจง่ายๆกันนะครับ ความเข้าใจสงครามเวียดนามในฐานะความขัดแย้งหลายมิติ สงครามเวียดนาม The Vietnam War ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งทางทหารระหว่างสองประเทศ แต่เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลก ที่สะท้อนถึงปมประวัติศาสตร์อันซับซ้อน ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ในยุคสงครามเย็น และความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบ รายงานฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอภาพรวมของสงครามอย่างครอบคลุมใน สี่ มิติหลัก ได้แก่ รากฐานประวัติศาสตร์จากยุคอาณานิคม มิติทางการเมืองของสงครามตัวแทน ยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ในสมรภูมิรบ และมรดกทางสังคมที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน การวิเคราะห์ในแต่ละส่วนจะช่วยให้เข้าใจถึงความเชื่อมโยงของปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้สงครามครั้งนี้มีความซับซ้อน และมีผลกระทบที่กว้างขวางเกินกว่าขอบเขตของสมรภูมิ รากฐานของความขัดแย้ง จากอาณานิคมสู่การแบ่งแยก มรดกอาณานิคมฝรั่งเศสและกำเนิดของเวียดมิน รากเหง้าของความขัดแย้งในเวียดนาม สามารถย้อนกลับไปถึงยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส ซึ่งปกครองเวียดนาม กัมพูชา และลาว ในนามอินโดจีนฝรั่งเศส มาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเวียดนามเองตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม การปกครองอาณานิคมของฝรั่งเศสได้นำมาซึ่งระบบการเมือง การศึกษา วัฒนธรรม และเศรษฐกิจแบบตะวันตกเข้าสู่เวียดนาม แม้ระยะเวลาการเป็นอาณานิคมจะสั้นเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของเวียดนาม แต่การเข้ามาของระบบดังกล่าวก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเวียดนามส่วนใหญ่ ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อฝรั่งเศสอ่อนแอลงจากการถูกยึดครองโดยญี่ปุ่นในสงครามมหาเอเชียบุรพา ขบวนการกู้ชาติของเวียดนามก็เริ่มเข้มแข็งขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขบวนการกู้ชาติเวียดมินที่มีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของโฮจิมินห์ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อต่อต้านฝรั่งเศสและขับไล่ญี่ปุ่น หลังจากญี่ปุ่นยอมจำนนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวียดมินได้ฉวยโอกาสตั้งรัฐบาลอิสระขึ้นที่กรุงฮานอย อย่างไรก็ตาม ฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะยอมรับเอกราช และพยายามกลับมามีอำนาจปกครองเหนือดินแดนเวียดนามอีกครั้ง ซึ่งเป็นชนวนที่นำไปสู่สงครามครั้งต่อไป สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และดำเนินไปจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เหตุการณ์ที่กระตุ้นให้สงครามเริ่มต้นอย่างเป็นทางการคือ การที่ฝรั่งเศสระดมยิงเมืองท่าไหฟองในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบหก ส่งผลให้ชาวเวียดนามบาดเจ็บและเสียชีวิตกว่า หกพัน คน หลังจากนั้นเวียดมินได้เปิดการโจมตีกองทัพฝรั่งเศสที่กรุงฮานอยในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ตลอดช่วงเวลาของสงคราม เวียดมินได้รับการสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต และสามารถยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเวียดนามเหนือได้ จุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามเกิดขึ้นที่ยุทธการเดียนเบียนฟูในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อกองทัพเวียดมินภายใต้การนำของนายพลโวเงียนเยียบ เข้าโจมตีฐานที่มั่นสุดท้ายของฝรั่งเศส การระดมกำลังพลและปืนใหญ่จำนวนมหาศาลทำให้กองทัพฝรั่งเศสกว่า หมื่น นาย ตกอยู่ในสภาพสิ้นหวัง และต้องยอมแพ้ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ผลของข้อตกลงเจนีวา ความพ่ายแพ้ที่เดียนเบียนฟูทำให้ฝรั่งเศสต้องยอมลงนามในข้อตกลงเจนีวา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นอันสิ้นสุดสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการ ข้อตกลงนี้ส่งผลให้ฝรั่งเศสสละอำนาจและให้เอกราชแก่ลาว กัมพูชาและเวียดนาม อย่างไรก็ตาม ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว เวียดนามถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนชั่วคราวตามเส้นขนานที่ สิบเจ็ด โดยให้เวียดนามเหนืออยู่ภายใต้การปกครองของเวียดมินที่นำโดยโฮจิมินห์และเวียดนามใต้อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐเวียดนามที่นำโดยจักรพรรดิบาวได การแบ่งประเทศครั้งนี้เป็นเพียงการแบ่งแยกชั่วคราว โดยมีกำหนดให้จัดการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวในอีกสองปีต่อมา แต่รัฐบาลเวียดนามใต้และสหรัฐ ซึ่งต่อต้านระบอบคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง ได้ประณามข้อตกลงนี้ และปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการเลือกตั้ง การตัดสินใจนี้ทำให้เวียดนามเหนือมองว่าตนเองถูกหักหลัง และตัดสินใจที่จะรวมชาติด้วยกำลังทหารแทนการใช้กระบวนการทางการเมือง ด้วยเหตุนี้ เส้นแบ่งชั่วคราวที่ สิบเจ็ด องศาเหนือ จึงกลายเป็นพรมแดนถาวรที่นำไปสู่สงครามครั้งใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม
สงครามตัวแทน มหาอำนาจโลกเข้าสู่สมรภูมิ จากที่ปรึกษาสู่ผู้เล่นหลัก การเข้ามาของสหรัฐอเมริกา หลังจากข้อตกลงเจนีวา สหรัฐได้เข้ามารับบทบาทแทนที่ฝรั่งเศสในการสนับสนุนเวียดนามใต้ เพื่อสกัดกั้นการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ ในช่วงแรก การมีส่วนร่วมของสหรัฐจำกัดอยู่เพียงการส่งที่ปรึกษาทางทหารและเงินช่วยเหนือ โดยในสมัยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี มีทหารเพียง เก้าร้อย นาย ที่เพิ่มขึ้นเป็น หมื่นหกพัน นายในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ได้บานปลายขึ้นอย่างรวดเร็วหลังเหตุการณ์อ่าวตังเกียในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ซึ่งประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันใช้เป็นเหตุผลในการขยายขอบเขตความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบ กองทัพสหรัฐถูกส่งเข้ามาในเวียดนามใต้โดยตรง และจำนวนทหารเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนมีกำลังพลสูงสุดกว่า ห้าแสน นาย แนวร่วมคอมมิวนิสต์ การสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน ในขณะที่สหรัฐหนุนหลังเวียดนามใต้ เวียดนามเหนือและกองกำลังเวียดกงก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากมหาอำนาจคอมมิวนิสต์อย่างสหภาพโซเวียตและจีน การสนับสนุนนี้มีบทบาทสำคัญในการจัดหาอาวุธ และยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่น ปืนเล็กยาว เอ เค สี่สิบเจ็ด และเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง ให้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างจีนและโซเวียตนั้นไม่ได้ราบรื่นกัน แต่กลับมีความขัดแย้งกันอย่างเด่นชัด ทั้งสองฝ่ายต่างแข่งขันกันเพื่อขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยพยายามเข้าไปมีบทบาทในสงครามเวียดนามเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ความขัดแย้งนี้ทำให้สงครามเวียดนามเป็นมากกว่าสงครามตัวแทนของสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับโซเวียต แต่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งสามเส้าที่ซับซ้อนระหว่างมหาอำนาจทั้งสาม หลังการถอนทหารของสหรัฐในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ระหว่างจีนและโซเวียตก็ปะทุขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่เกิดปัญหากัมพูชา ซึ่งจีนให้การสนับสนุนขแมรแดง ในขณะที่โซเวียตหนุนหลังเวียดนาม ความตึงเครียดดังกล่าวนำไปสู่สงครามจีนเวียดนามในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งจีนบุกเข้าโจมตีเวียดนามเพื่อสั่งสอน เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการแย่งชิงอำนาจระหว่างจีนและโซเวียตได้ดำเนินต่อไปในภูมิภาคนี้ แม้สงครามเวียดนามกับสหรัฐจะจบลงแล้วก็ตาม บทบาทของประเทศไทยในฐานะฐานที่มั่น ในฐานะพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐ ประเทศไทยได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในสงครามเวียดนาม รัฐบาลไทยได้อนุญาตให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพ แปด แห่งในประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นฐานทัพอากาศ ฐานทัพเหล่านี้ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลักในการโจมตีทางอากาศ โดยมีรายงานว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการทิ้งระเบิดในเวียดนามเหนือ มาจากฐานทัพในประเทศไทย ในช่วงที่สูงที่สุดในปี หนึ่งเก้าหกเก้า มีทหารอากาศสหรัฐมากถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อย นาย และเครื่องบินประมาณ หกร้อย ลำประจำการอยู่ในประเทศ การมีส่วนร่วมในสงครามส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อประเทศไทย ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ประเทศไทยได้รับเงินช่วยเหลือทางการทหารมูลค่ากว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นอกจากนี้การลงทุนจากต่างประเทศ และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานโดยสหรัฐ ยังช่วยกระตุ้นการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศ อย่างไรก็ตามการเข้าร่วมสงครามนี้ ก็ทำให้ไทยถูกมองเป็นศัตรูจากชาวอินโดจีน และเกิดความเกลียดชังจากประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากที่สงครามสิ้นสุดลง และสหรัฐถอนทหารออกจากไทย รัฐบาลไทยก็ได้ลดระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐลง ลำดับเวลาเหตุการณ์สำคัญของสงครามเวียดนาม วันที่หรือช่วงเวลาเหตุการณ์สำคัญ บทบาทของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง ฝรั่งเศสพยายามกลับมายึดครองอาณานิคม เวียดหมีนต่อสู้เพื่อเอกราชโดยการสนับสนุนจากจีนและโซเวียต หนึ่งเก้าห้าสี่ ข้อตกลงเจนีวา
ฝรั่งเศสสละอำนาจ เวียดนามถูกแบ่งชั่วคราวที่เส้นขนานที่ สิบเจ็ด โดยไม่มีการเลือกตั้งรวมชาติ หนึ่งเก้าหกสี่ อุบัติการณ์อ่าวตังเกีย สหรัฐใช้อุบัติการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการขยายสงครามเต็มรูปแบบ หนึ่งเก้าหกห้า สงครามภาคพื้นดินของสหรัฐ สหรัฐส่งทหารจำนวนมหาศาลเข้ามาในเวียดนามโดยตรง หนึ่งเก้าหกแปด ยุทธการตรุษยอน เวียดนามเหนือและเวียดกง เปิดการโจมตีครั้งใหญ่ทางยุทธแท็กติกล้มเหลวแต่สร้างความสั่นสะเทือนทางจิตวิทยาอย่างยิ่งใหญ่ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ข้อตกลงสันติภาพปารีส สหรัฐถอนทหารออกไปอย่างเป็นทางการ แต่การสู้รบระหว่างเวียดนามเหนือและใต้ยังคงดำเนินต่อไป สามสิบ เมษายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า การล่มสลายของไซงอน กองทัพเวียดนามเหนือบุกยึดกรุงไซงอนและประกาศชัยชนะ สิ้นสุดสงคราม
สมรภูมิรบ ยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ ยุทธวิธีของสหรัฐ สงครามในแบบที่ไม่ลงตัว กองทัพสหรัฐ ซึ่งมีอาวุธและกำลังทหารที่เหนือกว่าอย่างมาก พยายามใช้ยุทธวิธีแบบดั้งเดิม หรือสงครามในแบบ เพื่อต่อสู้กับสงครามกองโจรของฝ่ายคอมมิวนิสต์ หนึ่งในยุทธวิธีหลักที่ใช้คือ ค้นหาและทำลาย หรือ Search and Destroy ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของนายพลเวสต์มอร์แลนด์ โดยมีเป้าหมายหลักคือการสังหารและทำลายกำลังข้าศึกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และใช้ตัวเลขจำนวนศพของฝ่ายคอมมิวนิสต์ หรือ body count เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของภารกิจ อย่างไรก็ตาม ยุทธศาสตร์นี้กลับเป็นปัญหาอย่างยิ่ง เนื่องจากพื้นที่การรบเป็นป่าทึบ และยากที่จะแยกแยะทหารเวียดกง ออกจากพลเรือน การที่กองทัพมุ่งเน้นไปที่การสร้างตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการยึดครองพื้นที่ หรือการสร้างความปลอดภัยให้แก่พลเรือนทำให้เกิดการทำลายล้างที่รุนแรง และนำไปสู่โศกนาฏกรรม เช่น การสังหารหมู่ที่หมู่บ้านหมีลาย หรือ My Lai Massacre ในปี หนึ่งเก้าหกแปด ยุทธวิธีนี้ไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายศัตรู แต่ยังทำลายความชอบธรรมทางศีลธรรมของสหรัฐ และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนในประเทศ เริ่มหันมาต่อต้านสงครามอย่างรุนแรง นอกเหนือจากสงครามภาคพื้นดิน สหรัฐยังใช้การโจมตีทางอากาศที่รุนแรงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และมีการใช้สารพิษร้ายแรงอย่างฝนเหลือง หรือ Agent Orange ซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชที่มีไดออกซินเจือปน เพื่อทำลายป่าที่เป็นแหล่งซ่อนตัวของทหารเวียดกง ยุทธวิธีของเวียดนามเหนือและเวียดกง สงครามนอกแบบที่เหนือกว่า ในทางตรงกันข้าม กองทัพเวียดนามเหนือ
หรือ เอ็น วี เอ และกองโจรเวียดกง ซึ่งประกอบด้วยนักรบชาวบ้าน ใช้ยุทธวิธี สงครามประชาชน ที่ผสมผสานการเมืองและการทหารเข้าด้วยกัน โดยเน้นการต่อสู้แบบกองโจร หรือ Guerrilla Warfare การซุ่มโจมตี วางกับดัก และใช้อุโมงค์เพื่อเคลื่อนที่และหลบภัยจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐ เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่มีความซับซ้อนนี้ ยังใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุง และเป็นฐานที่มั่นสำหรับปฏิบัติการต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดสูงสุดของยุทธศาสตร์นี้คือ ยุทธการตรุษญวนในปี หนึ่งเก้าหกแปด ซึ่งเวียดนามเหนือและเวียดกง เปิดการโจมตีพร้อมกันในเมืองใหญ่ทั่วเวียดนามใต้ แม้จะได้รับการพ่ายแพ้ทางยุทธที่อย่างหนักหน่วง และสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก แต่การโจมตีครั้งนี้กลับเป็นชัยชนะทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์ยังมีศักยภาพในการรบทำให้ประชาชนอเมริกัน หันมาคัดค้านสงครามอย่างรุนแรง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การเจรจาและการถอนทหารของสหรัฐในที่สุด ยุทโธปกรณ์ที่สำคัญ สงครามเวียดนามเป็นสมรภูมิที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของยุทโธปกรณ์อย่างชัดเจน ฝ่ายสหรัฐและเวียดนามใต้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและหลากหลาย เช่น ปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก เฮลิคอปเตอร์เบล ยู เอช หนึ่ง รถสายพานลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม รวมถึงอากาศยานโจมตีหนัก อย่างเครื่องบินทิ้งบำเบิด บี ห้าสิบสอง Stratofortress และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สี่ Phantom Twin สอง ในทางตรงกันข้าม กองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกง ใช้อาวุธที่เรียบง่ายและทนทานกว่า โดยอาวุธหลักคือ ปืนเล็กยาว เอ เค สี่สิบเจ็ด และเครื่องยิงจรวดต่อรถถัง อาร์ พี จี สอง ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองกำลังเวียดกงจำนวนมาก ใช้อาวุธที่ยึดได้จากฝ่ายตรงข้ามทำให้พวกเขาคุ้นเคยกับอาวุธทั้งสองฝ่าย การเปรียบเทียบยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ ฝ่าย ยุทธวิธีหลัก จุดแข็งของยุทธวิธี จุดอ่อนของยุทธวิธี อาวุธหลัก สหรัฐ สงครามในแบบ Search and Destroy กำลังพลและอาวุธที่เหนือกว่า การโจมตีทางอากาศที่รุนแรง ไม่สามารถแยกแยะศัตรูจากพลเรือนได้ สภาพภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคย การใช้จำนวนศพเป็นตัวชี้วัดที่ผิดพลาด เอ็ม สิบหก เอ็ม หกสิบ เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หนึ่ง เครื่องบินทิ้งบำเบิด บี ห้าสิบสอง Stratofortress เวียดนามเหนือ หรือเวียดกง สงครามนอกแบบ สงครามประชาชน ความชำนาญในพื้นที่ การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม การทำสงครามจิตวิทยา ขาดแคลนอาวุธหนัก ความสูญเสียสูงในสงครามเต็มรูปแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด อาร์ พี จี สอง ปืนที่ยึดได้จากฝ่ายตรงข้าม
มรดกที่ไม่อาจลืมเลือน ผลกระทบและบาดแผลทางสังคม ผลกระทบต่อพลเรือนและทหารผ่านศึก สงครามเวียดนามได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในจิตใจของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพลเรือนชาวเวียดนาม การใช้สารพิษฝนเหลืองของสหรัฐได้ส่งผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของประชาชนหลายล้านคน สารเคมีนี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง และความพิการตั้งแต่กำเนิด ที่ยังคงส่งผลต่อเนื่องไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ปัญหานี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า ความโหดร้ายของสงครามยังคงดำเนินต่อไป แม้จะผ่านไปหลายทศวรรษแล้วก็ตาม นอกจากนี้การล่มสลายของไซ่ง่อน ยังนำมาซึ่งวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ โดยชาวเวียดนามจำนวนมากต้องอพยพหนีภัยทางเรือ Boat People เพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ในต่างประเทศ เรื่องราวของชาวเวียดนามพลัดถิ่นเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความทรงจำบาดแผลร่วม ที่ส่งผลกระทบต่ออัตลักษณ์และชีวิตของพวกเขา โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีเชื้อสายผสม ที่ต้องเผชิญกับการถูกกลั่นแกล้ง และปฏิเสธจากสังคมเวียดนาม หลังการรวมชาติที่ถูกมองว่าเป็นชนชั้นนายทุนเก่า สำหรับสหรัฐ สงครามเวียดนามเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความรู้สึกเสียหน้าต่อประชาคมโลก และสะท้อนความล้มเหลวทั้งในเชิงการเมืองและเศรษฐกิจ ทหารผ่านศึกจำนวนมากต้องแบกรับบาดแผลทางร่างกาย และจิตใจอย่างแสนสาหัส การล่มสลายของไซ่ง่อน วันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันที่โลกจดจำในชื่อ การล่มสลายของไซ่ง่อน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพเวียดนามเหนือ บุกเข้ายึดเมืองหลวงของเวียดนามใต้ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดสงคราม ในช่วงสุดท้ายของการรบ มีปฏิบัติการเร่งด่วนในการอพยพบุคลากรทางการทูต ทหาร และพลเรือนของสหรัฐทั้งหมด ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Operation Frequent Wind ภาพของเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกคนจำนวนมาก เพื่อหลบหนีออกจากเมือง ได้กลายเป็นสัญลักษณ์อันน่าหดหู่ที่แสดงถึงความสิ้นหวัง และการทิ้งพันธมิตรไว้เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามในสหรัฐ ความขัดแย้งในเวียดนามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสมรภูมิ แต่ได้ขยายมาสู่การเมืองภายในประเทศของสหรัฐเอง ตั้งแต่ช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด การเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะหลังยุทธการตรุษญวน ที่ทำให้สาธารณชนอเมริกันประจักษ์ว่า สงครามไม่ได้ใกล้จะสิ้นสุดอย่างที่รัฐบาลกล่าวอ้าง การประท้วงที่แพร่กระจายนี้ได้สร้างความแตกแยกทางการเมือง และเป็นแรงกดดันที่สำคัญ ที่ทำให้รัฐบาลต้องหันมาพิจารณานโยบายถอนทหารออกจากเวียดนามในที่สุด สรุปความสูญเสียและมรดกสงคราม
จำนวนผู้เสียชีวิตสูญหายโดยประมาณ เวียดนามเหนือ หนึ่งแสน
แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง สามแสน ราย ปัญหาสุขภาพจากสารเคมีฝนเหลืองที่ส่งผลต่อคนรุ่นหลัง กองทัพฝรั่งเศส เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย สูญเสียอำนาจอาณานิคมในอินโดจีนโดยสมบูรณ์ สหรัฐ ทหาร ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสอง ราย บาดแผลทางจิตใจของทหารผ่านศึก ความรู้สึกเสียหน้าในเวทีโลก เวียดนามใต้ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ทหาร การล่มสลายของรัฐบาล วิกฤตผู้ลี้ภัยทางเรือ ปัญหาของคนเชื้อสายผสม พลเรือน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง สี่แสน ราย วิกฤตผู้ลี้ภัย บาดแผลจากสงครามที่สืบทอดข้ามรุ่น สงครามเวียดนาม รายงานนี้ได้นำเสนอภาพสงครามเวียดนามอย่างละเอียดในหลายมิติ ตั้งแต่การเกิดขึ้นจากรากฐานของการต่อสู้เพื่อเอกราชจากยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ไปจนถึงการแปรเปลี่ยนเป็นสงครามตัวแทนของความขัดแย้งเชิงอุดมการณ์ระหว่างมหาอำนาจโลก ผลการวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าสงครามเวียดนาม เป็นบทเรียนสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนที่เกินกว่าการเผชิญหน้าทางทหาร เพียงอย่างเดียว ประการแรก ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและกำลังพล ไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งชัยชนะเสมอไป การยึดมั่นในยุทธวิธีแบบดั้งเดิมของสหรัฐ โดยเฉพาะการใช้จำนวนศพเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ ได้พิสูจน์แล้วว่าล้มเหลวในการเผชิญหน้ากับสงครามกองโจร ที่ปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมได้อย่างชาญฉลาด และใช้การทำสงครามจิตวิทยา เพื่อบ่อนทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม ประการที่สองสงครามยังไม่ได้จบลง เมื่อเสียงปืนเงียบลงในวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ยังคงทิ้งมรดกอันหนักอึ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางกายจากสารเคมีฝนเหลือง ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวเวียดนามหลายล้านคน หรือบาดแผลทางจิตใจที่หลอกหลอนทางทหารผ่านศึก และชาวเวียดนามพลัดถิ่นมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ สุดท้ายนี้สงครามเวียดนามเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า การทำความเข้าใจความขัดแย้งใด ๆจำเป็นต้องพิจารณาบริบททางประวัติศาสตร์ ที่ซับซ้อนและความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ทับซ้อนกัน อย่างไรก็ตาม แม้จะผ่านพ้นความขัดแย้งอันโหดร้าย เวียดนามในปัจจุบันได้ก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลก และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการเยียวยา ฟื้นฟูและก้าวผ่านอดีตอันเจ็บปวด ไปสู่อนาคตที่รุ่งโรจน์ได้อย่างน่าอัศจรรย์